สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Kasaciki ในเกม Camp Buddy part ที่ 7 ใน route ของ Hunter <laughs> ที่ขำนี่ไม่ใช่อะไรนะ กลับมาแล้วก็เห็นอยู่แหละ เห็นว่าแบบมีคนมาเมนอยู่ว่าพี่ไปไหนหรือว่าอะไรอย่างนี้ ก็คืออันดับแรกขอโทษก่อนเลยที่ผิดสัญญาที่บอกว่าจะลงคลิปในช่องช่วงที่ไม่อยู่ คืออยากจะบอกว่าฉันทำคลิปเอาไว้แล้วแหละ แต่คราวนี้พอไปถึงที่นู่นแล้วก็จะเอาลง YouTube อะไฟล์มันเสียเว้ย แล้วก็คือแบบ <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยเหมือนใส่บันทึกไฟล์เอาไว้ใน Drive ของ Google Drive อะแล้วคราวนี้จะเอามาลงในช่อง YouTube แต่ว่านั่นแหละ อย่างที่บอกไฟล์มันเสียหมดเลย ก็เลยไม่ได้ลงกลายเป็นว่าไม่ได้ทำช่องช่องร้างไปเลย 4 เดือน แล้วก็เห็นเม้นน้องๆอยู่ว่าแบบถามว่าไม่ทำช่องต่อแล้วหรอหรืออะไรอย่างนี้ ก็นะ การที่ได้เห็นคลิปนี้ก็คือรู้แล้วแหละว่าทำต่อแน่นอน ก็ไปฝึกงานมา 4 เดือน อยากเล่าอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเล่าในคลิปน่าจะประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็ยังเล่าไม่จบ เอาเป็นว่ากี่อาจจะ live stream ช่วงที่กี่ว่างละกัน แล้วก็มีอะไรอยากถามเรื่องแบบการเรียนขึ้นมหาลัยหรือว่าขึ้นมัธยมอะไรอย่างนี้ก็ถ้าเป็นที่ปรึกษาได้ก็จะปรึกษาให้ คือแบบมันเร็วมากเลยอ่ะ อีกแค่เทอมนึงฉันก็เรียนจบแล้ว ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะไปทำงานอะไร ตายห่าเอาเป็นว่า cast เกมก่อน โอเค อันนี้เราค่ะ <laughs> ลืมหมดแล้วนะเนี่ย ลืมเนื้อเรื่องหมดแล้วว่าเป็นยังไงมายังไง อันนี้ Hunter ก็ก่อนหน้านั้นน่าจะเป็นไอ้นี่ป่ะ แบบเก็บตาสัญลักษณ์ คือไปดูตอนที่ตัวเองเล่นครั้งเก่ามาอยู่นะ <laughs> ขอโทษนะครับ คุณยูริ อย่าคาดหวังเสียงตัวละครนะ มันไม่เหมือนเดิม มันไม่มีทางเหมือนเดิมอยู่แล้ว อ๋อ Hunter ฉันคิดไว้แล้วเชียวนะว่าเธอจะต้องมาหาฉันน่ะ แล้วคิดได้หรือยังล่ะว่าเธออยากที่จะทำตาสัญลักษณ์ของอะไร
Yeah.
ก็นะครับ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นความคิดที่ดีอ่ะ ถ้าเกิดผมทำตาสัญลักษณ์เกี่ยวกับการวาดภาพ
Oh.
อ๋อ นั่นมันเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะ ฉันเก็บพวกอุปกรณ์ศิลปะเอาไว้อยู่อ่ะ เธอสามารถเอาไปใช้ได้นะ
Hmm.
แล้วมีกฎอะไรที่ผมจะต้องทำตามไหมครับ ในการที่จะได้รับตาน่ะ คุณยูริ
Not at all.
นี่มันเป็นงานศิลปะนะมันไม่มีกฎเกณฑ์หรอกนะ ก็แค่วาดในสิ่งที่เธออยากวาด แล้วพวกงานศิลปะเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่ออกมาจากจิตใจ แล้วเฉดสีต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องสื่อความรู้สึกได้ ใช่ป่าวะแปลถูกป่าวะ <laughs> ลืม แล้วมีอะไรที่อยากจะวาดเป็นพิเศษไหมล่ะ
Well.
ก็มีอยู่นะครับ
Oh.
อ๋อแล้วมันคืออะไรล่ะ บางทีฉันอาจจะช่วยเธอคิดได้นะแบบช่วยออกความคิดเห็นอะไรอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมจะพูดยังไงดีอ่ะ ก็อาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมเฝ้ามองมันอยู่ละมั้ง
Aww.
นี่มันน่ารักชะมัดเลยอ่ะหรือว่าอะไรสักอย่างที่พูดถึงเนี่ย จะเป็นใครสักคนกันนะ คือกิสามารถรู้ได้เลยว่าเสียงฉันเปลี่ยนไปมากเลยแม่งไม่เหมือนกับตอนภาคแรกๆ
Yes.
<laughs> แต่ก็นะ ถือซะว่า กิ ไม่สามารถทำให้มันเสียงมันเป็นเหมือนเดิมได้จริงๆ ครับ เคีย ชินามอนโลตัว ร้อยชินามอนโลตัวน้อยของฉันกำลังคลั่งรัก
No.
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณยูริ ผมก็แค่
It's all right.
ไม่ต้องอธิบายอะไรอีกแล้วล่ะนะฮันเตอร์ ฉันรู้ดีนะว่าเธอเนี่ยต้องการอะไรกันแน่
Run along now.
ตอนนี้ก็ไปได้แล้วรีบไปเอาหน้าสวยๆของคนคนนั้นน่ะมาล่างได้แล้วนะ to to ไม่มันน่าจะเป็น to the loo ป่ะ to the loo มันเหมือนไอเนี้ยอะไรวะเรื่องอะไรสักอย่างแต่จำไม่ได้ที่มันเป็นตัวขนจมูกใหญ่ๆอ่ะเวลามัน แบบจะลาก่อนอย่างเงี้ยมันจะพูดคำว่า to the loo ไง <laughs> แต่อันเนี้ยมันผิดนะมันต้องเป็นตัว D อ่ะมันไม่ใช่ตัว T อาจจะล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ย
Hmm.
แล้วคุณยูริเขารู้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยว่าฉันวางแผนที่จะวาดเคนทาโร่อ่ะ จุด
<laughs>
ฉันคิดว่าคงจะไม่ต้องฉันคิดว่ามันก็ไม่น่าจะสำคัญอะไรแล้วละมั้ง ฉันควรที่จะไปเริ่มวาดภาพของตัวเองได้แล้วนะ สเก็ตสเก็ตสเก็ตเสียงมันจะเป็นยังไง อย่างเงี้ยเหรอ
Mm.
มันยากเหมือนกันนะเนี่ยที่จะวาดรูปใครสักคนโดยใช้แต่จินตนาการอย่างเดียวอ่ะ
Hmm.
ผมเขาจะต้องไปทางนี้สินะ
<laughs>
ตลกอ่ะ และฉันคิดว่าน่าจะต้องขยับตาของเขาแล้วก็ปากของเขาอีกนิดนึง จุดๆโอ้โหเสียงที่คิดถึงมาเอา เคนทาโร่นี่หล่อชะมัดเลยอ่ะ เอ๊ะนี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย ไม่ใช่ว่าฉันควรที่จะโฟกัสกับการวาดรูปของเขาให้เหมือนตัวจริงให้มากที่สุดไม่ใช่หรือไงอ่ะ
<sighs>
ถ้าเกิดมีเคนทาโร่ตัวจริงมาอยู่ตรงเนี้ย ฉันก็คงจะแอบมองเขาได้แล้วก็ค่อยๆวาด แต่ว่า เขาอาจจะจับฉันได้ก็ได้แล้วมันคงจะเป็นเรื่องที่แปลกมากแน่ๆเลยสำหรับเขา
Oh no.
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยฉันคงวาดไม่เสร็จแน่ๆ
Hello.
เฮ้ยฮันเตอร์
Keitaro.
เคนทาโร่ นายมาทำอะไรที่เนี่ย
Well.
เคนทาโร่ what เคนทาโร่บอก นี่มัน cabin ของพวกเราไม่ใช่หรือไงอะฮันเตอร์ แล้วฉันก็กำลังมองหานายอยู่ด้วยอะ
Really?
หาฉันอย่างนั้นเหรอ
Yeah.
ใช่ ก็ นายตัดสินใจหรือยังอะว่านายจะทำกิจกรรมวาดภาพอะ นายได้ตัดสินใจหรือยังที่นายจะทำกิจกรรมวาดภาพ
Well.
ก็นะ
That's so cool!
โอ้นั่นมัน เท่นั่นมันเจ๋งไปเลยนะเนี่ยขอฉันดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
No.
ไม่
I'm sorry.
ว้า ขอโทษทีนะเคนทาโร่ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะตะโกนใส่นายเลยนะ
Well.
ฉันก็แค่ยังวาดไม่เสร็จเฉยๆอ่ะ
<laughs>
ฮ่าไม่เป็นไรนะ ฉันก็เข้าใจนะขอโทษทีแล้วกัน ถ้าเกิด ขอโทษทีแล้วกันถ้าเกิดมันเป็นการรบกวนอ่ะ คราวหน้าจะระวังตัวให้มากกว่านี้แล้วกันนะอะไรอย่างนี้ นายสามารถโชว์ให้ฉันดูได้ตลอดเลยนะตอนที่นายรู้สึกโอเคแล้วอ่ะ
Anyway.
ยังไงก็เถอะนะ แล้วนายมาหาฉันทำไมอ่ะเคนทาโร่
Oh.
อ๋อใช่ ฉันกำลังพยายามหาแบบในการ ที่จะทำตาถ่ายภาพอยู่นะ ปกติฉันมักที่จะถ่ายรูปพวกธรรมชาติหรือว่าสิ่งของต่างๆฉันไม่ค่อยได้ถ่ายรูปผู้คนสักเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสเหมาะเลยที่จะลองมาทำอะไรแบบนี้ดูบ้าง อะไร
Hmm.
มันจะโอเคไหมอะถ้าเกิดฉันขอให้นายเป็นแบบวาดภาพ ไม่ใช่วาดภาพ กูจะเอาสลับวาดกับถ่ายแม่ง <laughs> แล้วมันจะโอเคไหมอะถ้าเกิดฉันจะให้นายมาเป็นแบบในการถ่ายรูปของฉันหน่อยอะ
What?
เอาใช้คำว่าถ่ายรูปแล้วกัน อะไรนะ แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยอะ
Oh.
อ๋อ มันก็นะ ฉันก็แค่คิดว่า ฉันจะสามารถถ่ายออกมาได้ดีได้ ถ้าเกิดว่านายมาเป็นนายแบบให้ฉันอะ เพราะว่านายเนี่ยมีลุคที่ดูแบบ freshie ก็คืออะไร สดชื่นนะ refreshing ไม่ใช่ freshie refreshing เหมือนแบบสดชื่น สดใสอะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วนอกจากเนี้ย ฉันคิดว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาก็กำลังยุ่งกับการทำกิจกรรมของเขา <laughs> ตอนนี้คือแบบ ฮันเตอร์มองหน้าแล้ว กูว่างเหรอ ฮัลโหล <laughs> ฉันก็พอจะรู้นะว่าพวกเขาจะต้องไม่โอเคอ่ะ ถ้าเกิดฉันไปขอพวกเขาให้ทำอะไรแบบเนี้ย
But
<laughs> น่ะ ก็ยิ่งไม่ควรที่จะมาขอฮันเตอร์เลยว่าฮัลโหล แต่ถ้าเกิดนายไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรหรอกนะฮันเตอร์ นายสามารถบอกฉันมาตามตรงได้เลยอ่ะ
Oh.
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
I don't mind if it's you.
ถ้าเกิดมันจะช่วยถ้าเกิดมันจะช่วยทำให้นายทำกิจกรรมของนายได้เร็วยิ่งขึ้นเนี่ย ฉันคิดว่าฉันไม่เป็นไรนะ
Really?
จริงเหรอ ขอบคุณมากเลยนะฮันเตอร์
Mm.
ฉันอาจจะตื่นเต้นไปหน่อยนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยอะที่ฉันเป็นแบบถ่ายรูปให้ใคร ความหมายเดียวกัน ความจริงมันต้องแปลว่าฉันไม่เคยเป็นแบบถ่ายรูปให้ใครมาก่อน
Don't worry.
<laughs> ปากไว ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ นายไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ ก็แค่ทำในสิ่งที่นายกำลังทำอยู่ แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับว่าฉันไม่ได้อยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ ไอ้ storage shot นี่มันคือเหมือนแบบถ่ายภาพตอนเผลออะไรประมาณนั้นน่ะ ที่พวกผู้หญิงชอบถ่ายกันเซลฟี่ตอนเผลอทำเป็นเผลออะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางครั้งการที่ถ่ายรูปตอนเผลอหรือว่าถ่ายโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ย มันก็จะทำให้รูปออกมาดูดีที่สุด แถมบรรยากาศในห้องเนี่ยก็อาจจะทำให้ภาพออกมาดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะ อะไร อย่างนี้
All right.
อ๋อ เข้าใจแล้ว เคนทาโร่ นี่มันเป็นโอกาสดีเลยนะเนี่ย ที่ฉันจะวาดภาพเขาโดยที่ไม่ต้องขอเลยด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น ฮัลโหล ฉันได้มองหน้าเคนทาโร่ชัดๆแล้ว ฉันจะได้มองหน้าเคนทาโร่ชัดๆด้วยอะไรอย่างนี้ ว้าว ฮันเตอร์นี่ดูร้อนแรง <laughs> ต่างคนต่างโอ้โหคือความคิดของฮันเตอร์นี่ใสๆนะความคิดเคนทาโร่นี่คือแบบ ว้าวฮันเตอร์นี่ดูร้อนแรงมากเลยนะเนี่ย ยิ่งเขากำลังโฟกัสอยู่กับการวาดรูปของตัวเองเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เขาดูดียิ่งขึ้นไปอีกอะ ฉันน่าจะใช้โอกาสนี้ในการถ่ายรูปเขาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ
Hunter.
เมมเต็ม แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะรูปวาดของนายอะ มันก็ยังไม่เสร็จหรอกนะ มันก็เหลือแค่แบบลงเส้นสุดท้ายหรืออะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> คือไม่ค่อยมีความรู้ในด้านการวาดรูปอะไม่รู้ดิมันคืออะไรอะ น่าจะอารมณ์เหมือนประมาณตัดเส้นปะน่าจะประมาณนั้น ดูเหมือนกับว่านายเนี่ยจะตั้งใจกับผลงานชิ้นนี้มากเลยนะเนี่ยฮันเตอร์
Oh.
อ่ะขอโทษทีนะ ฉัน จริงจังกับมันเกินไปหรือเปล่าอ่ะ แล้วรูปถ่ายของนายอ่ะ
Not at all.
ไม่หรอกนะแล้วมันก็ทำให้ฉันได้เห็นด้วยนะว่านายเนี่ยรักในผลงานของนายมากขนาดไหนอ่ะนั่นมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วอะนะ ฉันอดไม่ได้เลยนะเนี่ยว่าฉันอดไม่ได้จริงๆนะเนี่ยที่จะอยากรู้ว่านายวาดรูปอะไรอ่ะ เริ่มสงสัยแล้วนะว่าทำไมนายถึงไม่โชว์ให้ฉันดูสักทีอ่ะ มันอาจจะเป็นอะไรที่สุดยอด special สุดๆไปเลยใช่ไหมเนี่ย
Well.
ก็นะ
Oh.
อ๋องั้น ฉันคิดอะไรสักอย่างออกแล้วล่ะฮันเตอร์ เรามาแลกเปลี่ยนกันดูไหมล่ะหลังจากที่ทำกันเสร็จอะ รูปภาพของฉันแล้วก็รูปวาดของนายอะฟังดูเป็นไงอะ โอ้นัสมิคิดถึงจังเลย
Ugh.
<laughs> ไม่ได้เจอกันตั้งนาน My main my main นัสมิบอก นี่ผมจำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้นจริงๆเหรอเนี่ยเฮ้ยคุณยูริ
Correct.
แน่นอนว่านายต้องทำอย่างนั้น ยิ่งนายใส่น้อยชิ้นเนี่ยนายก็จะยิ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งนายใส่น้อยชิ้นเท่าไหร่เนี่ยนายก็จะยิ่งว่ายได้เร็วขึ้น ไม่ใช่ว่ามันเป็นแบบนั้นหรือไงอ่ะอ๋อมันเป็นหลักการการว่ายน้ำนะเหมือนแบบเวลาคนจมน้ำอย่างเงี้ยก็พยายามถอดเสื้อผ้าตัวเองให้เยอะที่สุดเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเบาลอยน้ำได้อะไรประมาณนั้นนะ
Let's see.
ใช้ได้จริงนะ ผม ก็คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ผมก็แค่ไม่แน่ใจอะว่า ผมจะ มีชุดที่มันพอดีตัวกับผมอีกหรือเปล่าอะไร
Hello.
สวัสดีคุณสวัสดีครับคุณยูริแล้วก็นัสึมิ
Oh.
ดูสิว่ามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยพวกนกน้อยคู่รักสองคนนี้ไม่เคยจะอยู่ห่างกันสักนาทีเดียวเลยนะเนี่ยว่ามา ฉันว่าที่เคนทาโร่มาที่นี่เนี่ยเพื่อที่จะมา ทำตาสัญลักษณ์การถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ย
Yeah.
ถูกต้องแล้วครับคุณยูริแต่ว่า ผมเนี่ยหาเหมือนแบบรู้แล้วใช้คำว่าอะไรใช้คำว่าวิวก็ได้ไม่ต้องใช้คำว่าแบบใช้คำว่าวิวอะไรแต่ผมหาวิวดีๆไม่ได้เลยอ่ะในการถ่ายอ่ะผมก็เลยคิดว่าน่าจะดีนะครับถ้าเกิดใช้ Hunter เป็นนายแบบให้อ่ะ
<gasps>
เป็นแบบให้ <laughs> using ยูรินั้นคำว่าใช้สุดๆฮะนี่ใช้เขาเลยอย่างนั้นเหรอ
Anyway.
วะ เอ้ย ยังไงก็เถอะนะนันซึมิ ทำไมนายถึงอยู่ในชุดว่ายน้ำกับคุณยูริได้อะ นี่ฉันคิดว่านายกำลังทำกิจกรรมของนายกับเซโตะซะอีกอะ
Well.
ก็นะฉันกำลังกระโดดลงไปในสระแต่ว่าคุณยูริเขาก็มาห้ามไว้อะ แล้วก็บอกว่าต้องใส่ชุดว่ายน้ำดีๆแบบ ชุดว่ายน้ำดีๆคือมันรัดๆอะ smaller รัดๆแล้วก็ให้ใส่ชุดว่ายน้ำรัดๆแบบเซโตะเขาอะ
That's right.
แน่นอน นายจะว่ายน้ำไม่ได้หรอกนะถ้าเกิดนายแต่งตัว ไม่เหมาะสมกับแจมเมอร์นี่มันขวด <laughs> รู้แล้วว่ามันแปลว่าอะไรคือ ยูริ <laughs> มันน่าจะหมายถึงว่า นายน่ะไม่สามารถว่ายน้ำได้หรอกนะถ้านายไม่หาชุดที่มันพอดีกับการยัดขวดแจม โอ้ไม่ต้องอธิบายแล้วแหละว่าขวดแจมมันหมายถึงอะไร
All right, roger that.
ครับคุณยูริ
Well.
และพวกนายทั้งสองคน เป็นยังไงบ้างอ่ะไปถึงไหนกันแล้ว
Scoutmaster Yuri.
ผมก็เพิ่งทำงานของผมเสร็จแล้วนะครับคุณยูริ
Oh.
ผมก็เหมือนกันอ่ะ ผมคิดว่าผมน่าจะถ่ายมาเยอะพอแล้วนะ
Oh.
อ๋อไหนขอดูหน่อยสิจ๊ะ
Wow.
ว้าวนี่มันนางฟ้าชัดๆเลยนะเนี่ย ทั้งไม่ใช่นางฟ้าดิ angle ไม่ใช่ angel อ่านผิดขอโทษ angle มันแปลว่ามุมมองอะไรประมาณนั้นมุมอ่ะโอ้ทั้งมุมมองทั้ง การแสดงออกของภาพแล้วก็การจัดแสงเนี่ยมันดูดีไปหมดเลยนะเคนทาโร่ ฉันประทับใจจังเลยอ่ะ นี่มันน่าประทับใจมากเลย หนึ่งภาพวาดเนี่ยมันแทนคำพูดได้หลายพันคำเลยนะ เนี่ยมันทำให้ ดูเหมือนว่านายเนี่ยจะสามารถ จับภาพ hunter ตอนกำลัง ดูผ่อนคลายสุดๆ แป๊บนึงเรียงใหม่ ดูเหมือนว่านายเนี่ยจะจับภาพ hunter ในตอนที่กำลังผ่อนคลายแล้วก็การแสดงออกที่ดูดีที่สุดของ hunter มาได้เลยนะเนี่ยอะไรอย่างนี้
Yeah.
ความจริงก็แปลแท้นั่นแหละ ฉันไม่รู้จะเรียงมันยังไง <laughs> ซุบซิบ อ๋อจริงด้วยอ่ะ นี่มันเหมือนรูปที่อยู่ในตาม magazine เลยนะเนี่ยพวกนิตยสารน่ะ magazine ไม่ใช่ซองปืนนะ <laughs> งั้น นายได้ งั้นเธอได้เอาให้ hunter ดูหรือยังล่ะเคนทาโร่
Oh.
ก็ยังหรอกนะครับคุณยูริแต่ว่าพวกเราก็ตกลงกันแล้วนะว่าพวกเราจะแลกเปลี่ยนผลงานกันอะตอนที่เราทำเสร็จแล้ว
Hunter?
แล้วนายพร้อมหรือยังอะฮะฮันเตอร์ ก็ ฉันไม่คิดว่าฉัน
Are you all right?
เอ๊ะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอะ
Keitaro?
เคนทาโร่ที่รักทำไม เธอไม่ลองไปหาคุณโยชิเขาดูล่ะ ก็ให้เขาดูรูปนี้แล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยแอปพูฟมันแล้วแอปพูฟก็คือเหมือนแบบยืนยันอนุมัติ อะไรนั่นแหละประมาณนั้น แล้วนายก็ไปเอาตาสัญลักษณ์การถ่ายรูปของนายมาด้วยสิ่งนี้
Really?
อะไรนะครับ จริงเหรอ
Congratulations!
สุดยอดไปเลยนะเนี่ย เคนทาโร่
That's so cool!
เริ่มเหนื่อยแล้วไม่ใช่เหรอ นี่มันโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ยนี่มันตาแรกของนี่มันตาสัญลักษณ์แรกของฉันเลยอะ
Thank you so much!
งั้นผมจะรีบไปหาเขาเลยอะตอนเนี้ยขอบคุณนะครับคุณยูริ จุด <laughs> คุณยู ริช่วยเหรอ
You can tell me about it.
คุณยูริน่าจะรู้ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอ่ะ ที่รัก ทำไมเธอถึงไม่โชว์รูป ที่เธอวาดให้เคนทาโร่เขาดูล่ะ
Well...
เหมือนไม่ได้พูดนานแล้วมันหอบ ก็เพราะว่า มันเป็นภาพที่วาดออกมาจาก แบบของเขาอะ
Really?
ว้าวจริงเหรอเนี่ย นี่ฉันไม่เคยเห็นนายวาดรูปมาก่อนเลยนะ ฮันเตอร์ พวกเราขอดูได้ไหมอะ
Okay.
แน่นอน มันอาจจะดีมากกว่านะที่จะโชว์รูปภาพให้นายดูก่อนน่ะเพื่อที่จะแก้ไขอะไรต่างๆก่อนที่จะเอาไปให้เขาดู
That was amazing!
เกินมึงก็วาดเก่งเก่ง <laughs> มึงวาดรูปได้ขนาดนี้มึงไม่ต้องอายแล้วแหละเอาจริงๆนะหลายคนวาดรูปสวยแบบคนที่วาด fan art อย่างเงี้ยทำไมถึงไม่มีความมั่นใจในตัวเองกันเลยอะ คือแบบ เอาจริงๆนะคนที่วาด fan art ให้ทุกคนอะวาดรูปสวยมากเลยอะแต่แบบบางคนก็ไม่ค่อยมั่นใจก็มาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่าเธอทำดีที่สุดแล้วหนูลูก พี่วาดรูปไม่เป็นนะหนู <laughs> มันเป็นความสามารถอะควรจะภูมิใจความสามารถของตัวเองหน่อยมั่นใจมั่นใจ อะไรนะฮันเตอร์นี่ นายวาดเองจริงดิ นี่มันดูสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
That's right.
เห็นด้วยเลยอะนี่มันทำได้ดีมากเลยนะฮันเตอร์ ดูเหมือนอนาคตข้างหน้าในเส้นทางแห่งศิลปะเนี่ยมันจะดูสดใสมากๆเลยนะ
Huh?
และ อะไรที่นายหมายถึง แล้วความผิดพลาดที่นายหมายถึงมันคืออะไรเนี่ย ฉันไม่คิดว่านายจะต้องไปหาอะไรมาแล้วนะนี่มันสุดยอดไปเลยอ่ะ
Hmm.
นี่ฉันก็แค่สเก็ตเองนะ
Really?
<laughs> นี่จริงปะเนี่ย นี่มันดูเหมือนกับผลงานสุดยอด masterpiece เลยนะเนี่ย ถ้าเคนทาโร่ดูหล่อมากเลยอ่ะในรูปเนี้ย มึงอวยอะไรขนาดนั้นนะ
I do not understand.
บอกฉันหน่อยได้ไหมอ่ะฮันเตอร์ ทำไมนายถึงไม่โชว์ให้เคนทาโร่เขาดูไปเลยอ่ะ เอ้ยถ้ามีคำว่า before น่าจะอารมณ์แบบทำไมนายถึงไม่ให้เคนทาโร่เขาดูก่อนล่ะอะไรแบบนี้น่าจะประมาณนั้นมากกว่า เท่าที่ฉันได้ยินมาเนี่ยพวกนายสองคนตกลงที่จะแลกเปลี่ยนกันไม่ใช่หรือไงอ่ะ แล้วทำไมนายถึง มาเปลี่ยนใจตอนวินาทีสุดท้ายกันล่ะ
Hmm.
ฉันรู้นะว่าฉันสัญญากับเคนทาโร่เขาเอาไว้แล้ว ว่าจะแลกรูปกับเขา แล้วแต่ว่าเขาเนี่ย เห็นนะว่าฉันเนี่ยตื่นเต้นกับมัน หมายถึงเรื่องรูปมั้งก็เลยกลัวว่าพอรู้ว่าวาดตัวเองแล้วจะคิดว่าฮันเตอร์แปลกๆปะวะมาวาดรูปกูแล้วมา ทำเป็นยิ้มกิมกลิ่มอะไรอย่างนี้ <laughs> ฮันเตอร์ไม่มั่นใจในตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย แต่แล้วอยู่ดีๆฉันก็นึกขึ้นมาได้ว่าบางทีฉันอาจจะพยายามมากเกินไปก็ได้ที่จะทำให้เขาประทับใจอ่ะ
Are you sure?
ก็คือเหมือนแบบฮันเตอร์ไม่ชอบทำตัวเด่นอะไรอย่างนี้ นี่นายก็เห็นไม่ใช่หรือไงอ่ะว่าเคนทาโร่เขาตื่นเต้นมากแค่ไหนที่จะได้เห็นภาพวาดของนายอ่ะ ฉันแน่ใจนะว่าเขาเนี่ยจะต้องชอบมันมากแน่ๆไม่ดิต้องรักมันเลยล่ะ love อ่ะ โดยเฉพาะถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆแบบเนี้ย บางทีฉันอาจจะคิดเองเออเองก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดมีคนมาวาดภาพของฉันให้เนี่ย ฉันก็คงจะรู้สึกขอบคุณคนคนนั้นมากๆเลยอ่ะ
But
แต่ว่าเคนทาโร่กับฉันเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันไม่ใช่หรือไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอมัน เหมือนฮันเตอร์จะพูดคนละเรื่องกับนัซึมินะเนี่ยคือนัซึมิก็พูดเชิงเพื่อนนั่นแหละแต่ฮันเตอร์พูดแบบพี่ออยพี่ชอตไงปรึกษา เขาอาจจะคิดว่าฉันเนี่ยสิ้นหวังแล้วที่จะสนิทกับเขาก็เลยพยายามจะทำอะไรแบบนี้ขึ้นมา
Hunter dear.
ฮันเตอร์ที่รัก แล้วทำไมเธอถึงคิดแบบนั้นล่ะ
Scoutmaster Yuri.
คุณยูริครับ ฮันเตอร์น่าจะไม่ได้หมายถึงแบบที่เขาพูดหรอกนะครับ เขาก็แค่
Cheer up.
ลองคิดดูให้ดีนะฮันเตอร์ ถ้าเกิดเธอโชว์รูปพวกนั้นให้เราดูได้อะแล้วทำไมเธอถึงจะโชว์รูปให้เคนทาโร่เขาดูไม่ได้ล่ะ ถ้าเกิดเธอเห็นเคนทาโร่เขาเป็นเพื่อนจริงๆเนี่ย เธอก็ควรที่จะเชื่อในตัวเขาให้มากกว่านี้นะ เว้นซะแต่ว่าเธอเนี่ยก็มองเขาไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นๆเลย แบบที่ เธอกำลังคิดอยู่
No.
ไม่นะครับคุณยูริ ผมไม่ได้คิดว่าเคนทาโร่เป็นแบบนั้นเลยนะ
Well,
มันก็ ถ้าอย่างนั้นก็ได้คำตอบแล้วไม่ใช่หรือไง ไม่มีเหตุผลที่จะลังเลอะไรแล้วนะ เมื่อเธอไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝงนอกจากความตั้งใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเขาเป็นเพื่อนที่เธอให้ความสำคัญ
Run along now.
ตอนนี้ก็เอาไปให้เคนทาโร่เขาดูได้แล้วนะ เอาไปให้เขาเป็นของขวัญ ที่เธอทุ่มเทมันขึ้นมา ทุ่มเทสร้างมันขึ้นมา
All right.
โว้ยแต่ยากเว้ย <laughs> ครับ
Thank you.
ขอบคุณนะครับคุณยูริ นัซึมิ ฉันจะไปหาเคนทาโร่ก่อนนะ แล้วก็มอบรูปวาด ของฉันให้กับเขา
Wow!
ว้าว คุณยูริ คุณโน้มน้าวฮันเตอร์เขาได้ยังไงเนี่ย
Well,
เด็กน้อยคนนี้เขาก็แค่ต้องการกำลังใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละนะ มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปหรอกนะ ถ้าเกิดเขาจะเอาแต่อยู่ในโลกของตัวเองอะ นอกจากนี้การที่ได้เห็นคนที่มีค่าพอที่จะทำให้ hunter นอกจากนี้ การที่ได้เห็นคนที่มีค่าพอที่จะทำให้ hunter สนใจเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดูน่ารักมากเลยนะสำหรับ ความแบบเขาเรียกว่าไงสำหรับ ความบริสุทธิ์ใจของเขาก็คือเหมือนกับจะพูดแปลเป็นไทยอีกทีนึงก็คือเหมือนกับยูริเนี่ยจะพูดว่า hunter เนี่ยรักเคนทาโร่ด้วยความบริสุทธิ์ใจและเคนทาโร่ก็บริสุทธิ์ใจหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ประมาณนั้น
Huh?
ฮะ นี่คุณกำลังหมายถึงอะไรอยู่ครับเนี่ยคุณยูริ มโนอะไรอยู่อะ
<laughs>
อ๋อไม่มีอะไรจ้า
Anyway.
ไงก็เถอะนะนัสึมิ อย่าคิดว่าฉันจะลืมนะว่าฉันพาเธอมาที่นี่ทำไมอะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้ว ฉันจะไม่ให้เธอทำกิจกรรมอะไรทั้งนั้นแหละถ้าเธอยังไม่ยอมให้ฉันเห็นอะไรเพิ่ม what เห็นผิวอะสกิน ถ้าเธอยังไม่ยอมให้ฉันเห็นผิวอื่นๆของเธออีก
All right.
ครับ คุณยูริเรามาสลับตัวกันเถอะฮัลโหล
Ow!
อ้าว โอเคงั้นพานิกิขอพักไว้ตรงนี้ก่อนละกันพอเริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิด เอาไงดีอะ คือตอนเนี้ย หลังจากที่จบฝึกงานกิจะไม่ว่างอีกเอาเป็นว่าคลิปเนี้ย กีอัดวันที่28แต่กีอาจจะเอาไปลงวันที่1หรือวันที่2แล้วกันนะเพราะว่ามันมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์ที่นู่นอีกไงอาจจะดองคลิปเอาไว้ก่อนหลายๆคลิปแล้วก็ค่อยลงทีเดียวตอนว่างอะไรอย่างนี้แล้วตอนว่างก็นั่งทำคลิปอีกมันจะได้ไม่เกิดการดองกันโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วก็อีกเรื่องนึง มีโปรเจกต์ที่คิดจะทำอยู่แต่ไม่บอกหรอกว่าเกมอะไรไม่ คิดว่าทุกคนไม่น่าจะเดาถูกเอาเป็นว่าบ๊ายบายเจอกันไปนั่งเดากันเอาเองแล้วกันว่ากีจะทำคลิปอะไรต่อ